สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้ภาษาไทยของคุณครูจะขึ้นบทใหม่แล้วนะลูกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่ เราต้องสอบ เนื้อหาเรื่องเดิมก่อนนะคะ คือเรื่องภัยเงียบ เรื่องภัยเงียบมีหลักภาษาที่คุณครูสอนไปสามเรื่องคือเรื่องแรกนะคะ ส่วนประกอบของประโยค เรื่องที่สองสำนวนสุภาษิต แล้วก็เรื่องที่สาม นะคะ เพิ่งจะจบไปก็คือภาษาต่างประเทศนะคะ คุณครูจะเอาสามเรื่องนี้ มาเป็น แบบทดสอบให้นักเรียนทำทั้งหมด สิบห้า ข้อ ให้นักเรียนทำในสมุดเขียนไทยลูกนะคะ แบ่งครึ่งหน้ากระดาษ เขียนคำสั่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกนะคะ เขียนด้านหน้าข้อหนึ่งถึงข้อแปด ด้านหลัง ครึ่งหลังข้อเก้าถึงข้อสิบห้านะคะ จะได้ไม่เปลืองสมุดนะคะ แล้วนักเรียนก็อ่านโจทย์นะคะ มีสิบห้าข้อ เลือกเฉพาะคำตอบกขค งไปเติมนะคะ ทั้งหมดมีสิบห้าข้อ หลังจากทำข้อสอบเสร็จแล้ว เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่อง ประชาธิปไตยใบกลางนะคะ พอนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว คุณครูก็มีวิดีโอเรื่อง ประชาธิปไตยใบกลางให้นักเรียน อ่าน ฟัง นะคะ มีทั้งภาพและเสียงให้ดูนะคะ นักเรียนสามารถ อ่านตามได้เลยนะคะ แล้วจะมีความเข้าใจเนื้อหามากขึ้น เพราะเขามีภาพประกอบนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วย แล้วตอนท้าย เรามาวิเคราะห์ตัวละครแต่ละตัว ในเรื่องนี้ ว่าตรงกับนักเรียนคนไหนบ้างนะคะ แล้วก็ บอกข้อดีข้อเสียของ การเลือกประธานนักเรียนในเนื้อเรื่องนี้เขาจะมีการเลือกประธานนักเรียนนะคะ บุคคลลักษณะไหน แบบไหน ควรจะเลือกเข้ามาเป็นประธานนักเรียนนะคะ บุคคลลักษณะแบบไหนที่เราไม่ควรเลือกนะคะ หลังจากอ่าน ประชาธิปไตยใบกลางในบทที่สี่นี้แล้ว ต้องบอกข้อคิดได้ เนื้อหาสาระในเรื่องนี้ดีมากเลยค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้เราจะไม่ได้เลือกตั้งประธานนักเรียน แต่พอเราอ่านเรื่องนี้แล้ว ได้ความรู้ ตั้งหลายอย่างได้ข้อคิดตั้งหลายข้อนะคะเอามาปรับใช้ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกคบเพื่อน การที่คุณพ่อคุณแม่ สนับสนุนลูกในทางที่ไม่ถูกนะคะ เมื่อเราทำผิดแล้วก็ต้องรู้จักใช้คำว่าขอโทษอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับวิดีโอนะลูกนะคะแล้วก็ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันตอนท้ายอีกครั้งหนึ่ง ไป ทำข้อสอบแล้วชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ปีนี้มีผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนหลายคน แต่ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมมากจากพี่น้องผองเพื่อนนักเรียนด้วยกัน คือวินและกล้าว วิน รูปหล่อ พ่อรวย ใจกว้าง มีเพื่อนมาก เรียนหนังสือเก่ง ส่วนกล้าว หน้าตาธรรมดา พ่อไม่เป็นเศรษฐี เรียนหนังสือปานกลางแต่เป็นกองหน้าทีมฟุตบอลที่เก่งกาจ เอาละสิ เพื่อนๆจะเลือกใครดี ระหว่างวินและกล้าว ที่โต๊ะม้านั่งหิน ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างตึก วินและเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ นั่งคุยกันอยู่ วินหยิบเงินออกมาส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง
ไปหาอะไรมากินเรียกน้ำย่อยหน่อย ซื้อมาให้ครบทุกคนนะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน
วันพรุ่งนี้เราต้องส่งรายงานแล้วนะวิน กลุ่มเรายังไม่ได้ทำเลย
รู้แล้วรู้แล้ว รู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร คืนเนี้ย เขี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ คราวที่แล้วคุณครูยังชมเลยว่ากลุ่มเราทำงานดี ถ้าปุ๊กไม่พอใจก็เอาไปทำเองแล้วกัน อ้าว แล้วนายจะไปไหน
เราไปช่วยคุณครูก่อน เดี๋ยวกลับมา
ไม่ต้องเลย คุณครูถือได้อยู่แล้ว ไม่งั้นจะหอบเอามามากมายอย่างนี้เหรอ กินขนมดีกว่า
เสียงสั่งของวินและขนมที่ยื่นมาตรงหน้าทำให้ท็อปนั่งลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่แล้วท็อปก็ยิ้มออกเมื่อเห็นกล้าวเดินตรงเข้ามาช่วยถือของทั้งหมดให้คุณครู แล้วเดินไปส่งที่รถ
ไอ้หมอนี่ชอบเอาหน้าเรื่อย ชอบประจบครู ไม่เข้าท่าเลย
กล้าวก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบช่วยเหลือทุกคน ไม่ใช่เฉพาะแต่ครูเท่านั้น ขนาดหมานอนดิ้น เพราะกระดูกติดคอ กล้าวยังอุ้มไปหาหมอเลย
คอยดูนะ ถ้าประธานนักเรียนคนใหม่คือนายวินล่ะก็ เจ้ากล้าวได้ล้างส้วมตลอดชาติแน่ ปะ กลับบ้านจะไปทำรายงานละ
วันรุ่งขึ้นณสถานที่เดิมเวลาเดิมและคนกลุ่มเดิม วินโยนกระเป๋าหนังสือลงบนโต๊ะอย่างขัดใจ
ใครจะไปคิดว่าเมื่อคืนจะไฟดับ รายงานก็เลยไม่ได้ทำ ครูก็ไม่ฟัง หาว่าเราไม่รับผิดชอบ เพราะสั่งงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว อย่างนี้จะเป็นประธานนักเรียนได้ยังไง คอยดูก็แล้วกัน ประธานนักเรียนคนใหม่ต้องชื่อนายวิน ปะ ไปโรงอาหารไปคลายความเครียดหน่อย
วินออกเดินนำหน้าเพื่อนด้วยอารมณ์ขุ่นมัวไม่ทันสังเกตเห็นน้องๆกำลังวิ่งเล่นไล่จับกัน วินจึงชนแก้วอย่างแรงจนแก้วเซถลาล้มกระแทกพื้น
วิ่งยังไงอ่ะไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือ
แต่วินคงนึกอะไรขึ้นมาได้เลยเปลี่ยนน้ำเสียงให้นุ่มนวลลง
เป็นยังไงอ่ะเจ็บไหม เอา เอาเงินไปกินขนมแล้วกัน
เป็นอะไรไปแก้ว ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะ
ดูสิคะพี่กล้าว พี่วินเขาไม่ฟังเลยว่าแก้วเจ็บที่ตรงไหน แผลแก้วราคายี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อย่าร้องนะแก้ว พี่วินเขาคงรีบไปธุระน่ะ อย่าโกรธเขาเลย เดี๋ยวพี่พาไปทำแผลเอง แผลแค่เนี้ยเรื่องเล็ก เดี๋ยวไม่กี่วันก็หายแล้ว
เมื่อกล้าวพาแก้วไปทำแผลที่ห้องพยาบาล จากนั้นก็พาไปส่งที่จุดนัดรอแม่มารับ พี่กล้าวจะรีบไปไหนคะนั่งเป็นเพื่อนแก้วก่อนได้ไหม
แก้วอยู่กับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว พี่ต้องรีบไปซ้อมบอล เพื่อนๆรออยู่
พี่กล้าวจะไปแข่งบอลที่ไหนคะ
ก็รายการชิงแชมป์ของจังหวัดอาทิตย์นี้ที่โรงเรียนเราได้เข้ารอบชิงแล้วไง
อ๋อจำได้แล้วแก้วจะไปเชียร์ค่ะขอให้พี่กล้าวชนะชนะชนะ วันแข่งขันมาถึงกองเชียร์ของผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคัก ต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์กันกึกก้องเมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันกล้าวในตำแหน่งกองหน้านอกจากจะแจกจ่ายลูกบอลให้ปีกซ้ายปีกขวาด้วยความรวดเร็วแล้วกล้าวยังรับลูกได้แม่นยำไม่ว่าจะเป็นเตะสกัดหรือหม่งรับ แล้ววินาทีทองก็มาถึงกล้าวยิงลูกเข้าประตูได้เป็นลูกแรกท่ามกลางเสียงเฮแสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลาย เมื่อเริ่มเกมใหม่โอกาสทองก็มาถึงอีกถ้ากล้าวจะยิงประตูเองก็คงทำได้ แต่กล้าวกลับส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทนเสียงตบมือชมเชยดังก้องสนามนี่แหละลูกผู้ชายที่แท้จริงไม่ทำตัวเด่นแต่เพียงคนเดียวสมกับที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม คงไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ว่าโรงเรียนเราอ่ะได้เป็นแชมป์ของจังหวัดปีนี้ ชื่อของกล้าวติดปากนักเรียนทุกคน ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก กระแสความนิยมนี้น่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งอาทิตย์หน้า ทำให้วินเครียด มีความวิตกกังวลสูง ดังนั้นการประชุมของคนกลุ่มเดิม เวลาเดิม ณ สถานที่เดิมจึงเกิดขึ้น
เจ้ากล้าวมีคะแนนนำขึ้นมาอย่างนี้ คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นไปบอกพวกหัวหน้าทุกห้องว่า อาทิตย์นี้เราจะเลี้ยงวันเกิด เชิญทุกคนมากินอย่างไม่อั้น ของขวัญไม่ต้องเอามา แล้วอย่างนี้คะแนนเสียงจะไปไหน
กลุ่มของวินกลับไปแล้ว แต่ถ้ามีใครหันกลับมา จะเห็นแก้วและเพื่อนอีกสามคนเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ทั้งสี่คนปรึกษาอะไรกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งไปหาเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่เล่นอยู่กลางสนาม ทั้งหมดหยุดเล่น หันมาฟังแก้วและเพื่อนๆพูด ทุกคนพยักหน้าก่อนจะแยกย้ายวิ่งกันไปคนละทาง สนามฟุตบอล โรงอาหาร ห้องสมุดเป้าหมายคือคนกลุ่มเดียวกันกับของวิน แก้วและเพื่อนๆจะทำอะไร และจะทำสำเร็จไหมหนอ เช้าวันอาทิตย์ วินยิ้มย่องผ่องใสกับแผนการซื้อเสียง แผนนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ทั้งพ่อและแม่ก็ตามใจจัดข้าวปลาอาหารให้เต็มที่ ขนมนมเนย ไอศกรีมพร้อม เมื่อเวลาผ่านไปใกล้จะเที่ยงแล้ว ทำไมยังไม่มีคนมาวินมองหน้าพ่อและแม่ สลับกับมองที่ประตู เลยเที่ยงจนถึงบ่าย ก็ยังไม่มีใครมาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเลย วินจำได้นี่นา ว่าตนเองและกลุ่มเพื่อนสนิท เดินไปเชิญแขกเหล่านั้นด้วยตนเอง เกิดอะไรขึ้น และสุดท้าย คนทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ทุกคนรู้ดีว่าจะต้องเลือกคนที่ดีทำดีกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และเสียสละมาเป็นประธานนักเรียน เงินไม่สามารถซื้อความคิดของพวกเขาได้ ฉะนั้นคงไม่ต้องบอกกระมังว่า การเลือกตั้งประธานนักเรียนเป็นวิถีทางหนึ่งในการเตรียมนักเรียนให้พร้อม ก่อนที่จะเข้าสู่การปกครองในระดับประเทศ นั่นก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งต้องการคนที่มีความสามารถ และเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ มากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือหมู่คณะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ
เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมลูก เรื่องนี้สนุก แล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากเลย เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีนิสัยใจคอไม่เหมือนกันนะคะ การเลือกคบเพื่อน คุณครูเคยสอนไปแล้วว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะมีเพื่อน เพื่อนดีก็จะพาเราไปพบกับสิ่งที่ดีๆ ถ้าเพื่อนไม่ดีก็จะพาเราเสียไปด้วย เรามาวิเคราะห์ตัวละครในเรื่องนี้กันนะ คนแรกก็คือมีดี ชื่อก็เพราะนะคะ รูปหล่อพ่อรวยเรียนเก่งใจกว้าง มีเพื่อนเยอะนะคะ เพราะอะไรก็ถึงมีเพื่อนเยอะ ในเนื้อเรื่องถ้านักเรียนอ่าน นักเรียนจะรู้เลย ว่าทำไมมีดีมีเพื่อนเยอะ แต่นิสัยไม่ได้ดีเหมือนชื่อเลยนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งพานุนะคะ พ่อไม่ได้เป็นคนรวย พ่อไม่ได้เป็นเศรษฐี หน้าตาก็ธรรมดา เรียนหนังสือปานกลางนะคะ แต่สิ่งที่เขาเก่ง และเขาชอบก็คือการเป็นกองหน้าทีมฟุตบอลของโรงเรียน เพราะเขามีความถนัดและก็ชอบในสิ่งนี้ และก็ทำได้ดี พานุนี่เป็นคนดีมีน้ำใจ ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือคุณครูในโรงเรียนนะคะ ตรงข้ามกับมีดีเลยนะคะ ถ้านักเรียนอ่านและนักเรียนวิเคราะห์ นักเรียนจะอยากมีเพื่อนแบบมีดีหรือพานุคะนะคะ เมื่อเราอ่านจบแล้ว เราต้องได้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ได้จริงเลยค่ะนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้มีหลายข้อมากเลยนะคะ อันดับแรกก็คือการเลือกคบ การเลือกใครมาเป็นประธานเนี่ยนะคะ เราต้องเลือกคนดี คิดดี ทำดี กล้าหาญซื่อสัตย์และเป็นบุคคลที่เสียสละด้วยนะคะ ข้อคิดต่อไป นักเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เราต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้แหละคือหน้าที่โดยตรงของนักเรียนเลย ทำงานสิคะ การบ้าน อย่าผัดพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวรอผู้ปกครองก่อน ไม่ต้องรอลูกทำเลย ทำได้แค่ไหนทำไปเลย คุณแม่กลับมาจากบ้านเหนื่อยๆจะได้ดีใจ โหวันนี้ลูกทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ การผัดวันประกันพรุ่ง บ่งบอกถึงนิสัยว่าเราเป็นคนเป็นไงคะ ขี้เกียจไม่ขยันนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ผัดทุกวันทุกวันทุกวันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะคะ เราไม่ควรเชื่อเพื่อนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพียงเพื่อเห็นแก่ ประโยชน์ เช่นเห็นแก่กินนั่นเองนะคะ การที่เรา ได้เงินเขามาได้ขนมเขามาแล้วไปทำในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอายด้วยซ้ำไปนะคะ พ่อแม่ไม่ควรสนับสนุนลูกในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นะคะ อย่างในเรื่องนี้ มีดีก็ได้รับผล จากการกระทำของเขา ซึ่ง ไม่มีใคร ไปงานวันเกิดเขาเลย แม้แต่สักคนเดียวนะคะ พ่อแม่ก็คงรู้ตัวว่าตัวเองไม่ควรจะสนับสนุนลูกในทางที่ไม่ดีนะคะ นำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยข้อสุดท้าย นะคะ เมื่อทำผิดแล้วต้องรู้จักขอโทษ คำขอโทษ เหมือนเป็นใบเบิกทาง ให้เราเนี่ย สามารถอยู่ในสังคมได้ อย่างที่ไม่อายใครนะคะ ทำผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ขอโทษค่ะ เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นคำพูดที่ทำให้คนใจอ่อนลงได้ แล้วเราก็สามารถอยู่กับ เพื่อนๆในสังคมได้นะคะ เมื่อเราขอโทษกันแล้ว ไม่มีใครใจไม้ไส้ระกำหรอกที่จะไม่ยกโทษให้เรา นะคะ ข้อคิดเหล่านี้คุณครู หวังว่านักเรียนนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ใช้ได้จริงๆนะคะ ต่อมา เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะลูก แบบฝึกหัดวันนี้ มีสิบข้อนะคะ นักเรียนทำต่อจาก ที่นักเรียนทำข้อสอบ นะคะ ข้อสอบเมื่อก่อนเรียนเนี่ย คุณครูให้ทำสิบห้าข้อของบทที่สาม อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของบทที่สี่นะคะ ทำต่อกันไปเลยจะได้ตรวจทีเดียวนะคะ เขียนคำสั่ง วันที่ครั้งที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ลอกโจทย์นะคะ เลือกแบบฝึกหัดวันนี้จับคู่คำกับความหมายนะคะ ไม่ยากแล้วก็โจทย์ก็ไม่ยาว สั้นๆ คุณครูก็ไม่อยาก เพิ่มภาระให้นักเรียน อยากให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากกว่านะคะ ทำนะลูกนะคะ นักเรียนจะได้ได้ความรู้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะคะ วันนี้ภาษาไทย นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ